วัสดีเพื่อนๆชาว FC Mobile กันด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิด ตัดเวลา หกพัน FC สี่แพ็ค เห็นในกลุ่มเขาเปิดได้กัน ตัวดีๆทั้งนั้น ไม่ขออะไร สามแสงเลย แสงที่หนึ่งผ่าน สอง เอาแสงจางๆครับ กาก้าครับ ขอแคปไว้หน่อยนะ ขอคุ้มๆ ได้ใช้ ได้ใช้ อืม คุ้มครับ คุ้ม ขอโดอ้วนได้ไหม ผมต้องการมากเลย เดี๋ยวถ้าผู้ติดตามครบ หกร้อย เดี๋ยวเจอกันครับ สองหมื่น FC ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อดู ผมเปิดแพ็ค ใช้ สองหมื่น FC ในการเปิด ไปครับ สามแสงไหม โดอ้วน มาดินี่ กุลลิต แค่นี้ที่ผมต้องการ โอ้โห วอล์กเขียวมาเลย เนมา ทำไมไม่มาปีใหม่ เนี่ย มาดินี่ กุลลิตเนี่ย ที่ต้องการไง หนึ่ง สอง สามครับ เอาครับ ตัวอะไรวะ โอ้โห อย่างนี้ไม่สวย มัดเคไม่ออก เนี่ย อาร์ ไนน์ เนี่ย แพ็คสุดท้ายครับเพื่อนๆ หนึ่ง สอง ไปครับ ขอแจ่มๆได้ไหม อื้อหือ ยู ซี แอล มาเลย โอเคครับ ถือว่าได้อยู่ คุ้ม ดูขายออกไหม นี่ออกอยู่นะ ห้าดาว โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยว หกร้อย ผู้ติดตามเมื่อไหร่ เดี๋ยวเจอกันครับ สองหมื่น เอฟ ซี ขอบคุณครับ